สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือพัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อม หน้า 20 ถึงหน้า 25 ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆครูผาค่ะ
ตุ๊กค่ะ
ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ กับวิชา เตรียมความพร้อมเล่ม 5 ค่ะ
เตรียมความพร้อม เรามาดู
เด็กๆเปิดหน้า 20 เลยค่ะ จะให้เด็กได้เห็นแบบนี้นะคะคุณตุ๊กคะเขาว่าไงเอ
โจ่ทย์เขาบอกว่า
ย
ลากเส้นโยงภาพที่ใช้ประโยชน์ทดแทนกันได้ให้สัมพันธ์กันค่ะครูผา
อ้าวเขาบอกว่าสิ่งที่ทดแทนกันได้นะคะ ก็คือวิธีการใช้ที่เหมือนกันคล้ายกัน
ใช่ค่ะ
มันจะไม่เหมือนกันแต่วิธีการใช้คือคล้ายๆกันประโยชน์จากการใช้คือคล้ายกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้มาดูที่ภาพแรกเลยค่ะ นาฬิกาค่ะคุณตุ๊กนาฬิกาเขามีไว้ทำไมคะ
ไว้บอกเวลาค่ะ
แต่อันนี้เขาเรียกว่านาฬิกาอะไรคะเนี่ย
นาฬิกาข้อมือค่ะ
นาฬิกาข้อมือมาดูฝั่งนี้ค่ะคุณตุ๊ก
อะไรไว้บอกเวลาเหมือนกันเราต้องดูอย่างนี้ก่อน
อันนี้นาฬิกาค่ะ แต่เป็นนาฬิกาปลุกค่ะ
ใช่ อันนี้
แต่เราก็มาใช้ดูเวลาได้เหมือนกัน
เวลาเหมือนกันเห็นไหมคะสองอย่างคนละชนิดแต่ใช้บอกเวลาเหมือนกันคือสัมพันธ์กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จิ้มที่จุดนาฬิกานะคะ โยงมาหาลาภาพนาฬิกา เด็กๆใช้ดินสอนะคะนี่ครูเห็นเพื่อความชัดเจนนะคะ เด็กๆใช้ดินสอลากนะคะ
ต่อไปค่ะ พัดลมค่ะคุณตุ๊ก
พัดลมให้ความเย็นค่ะ
พัดลมแต่ต้องเสียไฟเผอิญวันนั้นไฟดับอ้าวทำไงดีคุณตุ๊ก
โอ้อะไรเราก็ต้องมาดูซิอะไรให้ความเย็นเหมือนกันนี่เลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เผอิญวันนั้นไฟดับพอดี
ทดแทนกันได้ค่ะ
ทดแทนกันได้
พัดลมเหมือนกันนะคะ กับพัดให้ความเย็นเหมือนกันทั้งคู่นะคะ
ต่อไปค่ะ เทียนไขค่ะคุณตุ๊ก
เทียนไขให้แสงสว่างค่ะ
ค่ะคนโบราณใช้แบบนี้ แต่ยุคใหม่ละ
สมัยปัจจุบัน
อะไรใช้แสงสว่าง
เป็นโคมไฟค่ะเสียบปลั๊กค่ะ จะให้มีแสงสว่างเหมือนกันค่ะ
โยงเลยค่ะ ดินสอค่ะ มีไว้เขียนค่ะ
เขียน
ถ้าเป็นเด็กๆก็จะใช้ดินสอ แต่ถ้าโตขึ้นหน่อยล่ะ
ใช้ปากกาค่ะเขียนสื่อข้อความเหมือนกันนะคะ
เขียนได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
นักเรียนก็โยงมาหากันเลย
เด็กเล็กๆก็ต้องใช้ดินสอก่อน พอโตขึ้นมาหน่อยปุ๊บก็ใช้ปาก่กานะคะสุดท้ายค่ะ
ใช
เปลค่ะ เปลมีไว้
นอน
นอนค่ะ นอนเล่นนอนจริง
เหลือภาพสุดท้ายคือเตียงก็มีไว้นอนเหมือนกันค่ะ
โยงเลยค่ะ
ใช้ดินสอนะคะ และที่สำคัญเมื่อเสร็จแล้ว ชื่อนะคะ
เขียนชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อย
ชั้นให้เต็มนะคะ เส้นล่างคือเส้นสีดำ เส้นบนคือเส้นสีม่วงนะคะ
ใช่ค่ะเด็กๆทำได้ไหมคะทำได้แล้วเสร็จแล้วไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ หน้าที่ 21 นะคะเด็กๆมาดูค่ะเขาบอกว่ากากบาททับภาพที่หนักกว่าค่ะคุณตุ๊ก
เขามีตาชั่งให้แต่ละตาชั่งเอาสิ่งของมาชั่งไว้
ก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนักเนี่ยอย่างครูตุ๊กกับครูผานี่ชัดเจนเลยครูตุ๊กครูผาอ้วนกว่าครูตุ๊กครูผาก็ต้องหนักกว่าครูตุ๊กใช่ไหมครูตุ๊กตัวเล็กกว่าก็ต้องเบากว่า
ใช่ ใช่ เวลาน้ำหนักก็จะเอียง
เวลาถ้าครูผากับครูตุ๊กขึ้นตาชั่งน้ำหนักเนี่ยมันจะเทไปทางครูผาเยอะเพราะครูผาอ้วนกว่า
ใช่
นะคะคราวนี้มาเปรียบเทียบกันเลยค่ะเด็กๆตาชั่งครูบอกแล้วว่าถ้าอันไหนหนักกว่าตาชั่งจะทำไมคะเอียงลงมาต่ำกว่า
จะเอียงลงมาต่ำ ใช่
ชัดๆเลยครูตุ๊กภาพแรกอะไรเอ่ย
ภาพแรกหมีเขาชั่งหมีกับชั่งหนังสือค่ะเห็นเลยเส้นเอียงเลยตาชั่งเอียง
ใช่น้ำหนักมันเทไปที่หนังสือแสดงว่าหนังสือทำไมคะ
ใช่คือ หนักกว่าค่ะ
แล้วต้องทำไมคะ
เราก็กากบาทไปที่หนังสือใช้ดินเด็กๆใช้ดินสอนะคะลูก แค่นี้เอง
กากบาท ต่อไปมาดูต่อไปค่ะกบเหลาดินสอกับดินสอค่ะคุณตุ๊ก
ดูเส้นลาดเอียงเห็นไหมคะ
เส้นลาดเอียงไปทางไหนเอ่ย
กบเหลาดินสอลงมาต่ำกว่าแสดงว่ากบเหลาดินสอหนักกว่าค่ะกาแบบเฉียงเฉียงนะคะไม่กาเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ
หนักกว่า ต่อไปค่ะไม้บรรทัดกับกระเป๋าหนังสือค่ะของเด็กๆใช่ค่ะไหมคะเอียงมาทางกระเป๋าเลย
โหอันนี้ดูง่ายมากเลยค่ะกระเป๋าหนักกว่าค่ะ กาเป็นเฉียงเฉียงนะคะไม่กาเป็นเครื่องหมายบวก
สุดท้ายค่ะพู่กันระบายสีกับลูกเต๋าค่ะคุณตุ๊ก
ลูกเต๋าหนักกว่าเพราะเส้นลูกเต๋ามันต่ำกว่าค่ะ
ใช่ค่ะเด็กดูการเทน้ำหนักนะคะฝึกการทำไมคะสังเกตใช่ไหมคะ
สังเกตเปรียบเทียบนะคะ
โอเคค่ะ
ที่สำคัญชื่อนะคะอย่าลืมชื่อนามสกุลชั้นนะคะให้สวยงามตัวผอมๆนะคะไม่เขียนตัวใหญ่นะคะ
เสร็จแล้วทำไงคะ ทำได้แล้วไหมคะไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ มาดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะหน้า 22 ค่ะคุณตุ๊ก
ค่ะ
เขาบอกว่าให้กากบาททับภาพที่หนักกว่า1กิโลค่ะคุณตุ๊กคราวนี้นะเขาจะให้ลูกวงกลมเนี่ยเหมือนลูกเหล็กนะคะมีน้ำหนักในลูกวงกลมลูกเหล็กเนี่ยเท่ากับ1 กิโลเพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องกาเฉพาะภาพที่หนักกว่า1กิโล
ใช่ค่ะ 1กิโล
อันไหนที่มันเบากว่าลูกกิโลก็ไม่ต้องกาค่ะคุณตุ๊ก
พูดง่ายๆว่าภาพไหนที่หนักกว่ารูปวงกลมเพราะวงกลมแทนด้วย 1กิโลกรัมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเวลาสังเกตก็ให้ดูจากการเท
เส้น
ลาดเอียงนะคะว่ามันหนักทางไหนระหว่างลูกวงกลมกับสิ่งของเนี่ยอันไหนมันน้ำหนักมันจะเทมามากกว่ากัน
ใช่ เขาให้หาอะไรที่หนักกว่าวงกลมถ้าพูดกันง่ายๆเนาะอะไรที่หนักกว่าวงกลม
ใช่ค่ะ เด็กๆฟังดีๆนะฟังดีๆนะคะฟังดีๆนะคือให้กาเฉพาะภาพที่หนักกว่าวงกลมโอเคค่ะมาดูภาพแรกค่ะสีเทียนกับวงกลมค่ะคุณตุ๊กดูค่ะ
วงกลม
วงกลมนี่คือ1กิโลแล้วสีเทียนมันลอยขึ้นแสดงว่ามันหนักกว่าหรือมันเบากว่าคะ
ใช่ สีเทียนเบากว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องกาไหมคะเนี้ย
ไม่ต้องการนะคะภาพนี้ไม่ต้องการเพราะสีเทียนเบากว่านะคะ
ข้ามมาเลยค่ะ
ข้ามมาข้อนี้เลย
มาดูที่กรงนกค่ะคุณตุ๊กดูค่ะการลาดเอียงไปทางไหนคะ
กรงนกลงมาต่ำค่ะ
อาจจะทำจากไม้หรือจากเหล็กใช่ไหมคะมันเลยหนัก่กว่า1กิโลใช่ไหมคะเราทำไงคะกรงนก
ใช ใช่ กรงนกต่ำกว่าลูกวงกลมใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสดงว่าหนักกว่าก็เราก็ต้องการกระบาดเพราะเขาสั่งให้การกระบาดสิ่งที่หนักกว่าค่ะ
แสดงว่าหนัก ใช่ค่ะ ต่อไปมาภาพที่3ค่ะเลยมาตรงนี้ค่ะผลไม้ค่ะหลากชนิดเลยนะคะส้มองุ่นเห็นไหมคะแตงโมแล้วเทียบกับวงกลม1กิโลค่ะคุณตุ๊กดูความลาดเอียงค่ะ
ผลไม้หลายๆชิ้นหนักกว่าค่ะหนักกว่าวงกลม
ใช่ค่ะเพราะมันลาดเอียงมาทางนี้ใช่ไหม
ใช่
เด็กๆกากบาทเลยค่ะ
เราก็กากบาทนะคะเฉพาะภาพที่หนักกว่านะคะเด็กๆนะ
สุดท้ายค่ะแปรงสีฟัน2อันกับ1 กิโลคราวนี้ดูค่ะคุณตุ๊กความลาดเอียงไปทางไหนคะ
วงกลม กลายเป็นวงกลมที่หนัก1กิโลหนักกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องกาไหมคะ
ไม่ต้องกาค่ะเพราะว่าสิ่งของเบากว่าค่อยกาสิ่งของที่หนักกว่า
เพราะเขาบอกแล้วว่ากากบาทถ้าภาพที่หนักกว่า1กิโลก็มีแค่กรงนกกับผลไม้
ใช่ กรงนกกับผลไม้เด็กๆสังเกตดีนะคะไม่ใช่ว่ากาทุกรูปนะคะดูดีๆนะคะ
เสร็จแล้วทำไงคะ
ชื่อค่ะที่สำคัญเด็กหญิงเด็กชายชื่อเว้นนามสกุลและชั้นนะคะอย่าลืมนะคะเขียนชื่อให้สวยงามนะคะ
ไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ กิจกรรมต่อไปค่ะดูที่หน้า23ค่ะคุณตุ๊กเขาว่าไงคะ
ลากเส้นโยงภาพที่มีลักษณะเดียวกันให้สัมพันธ์กันค่ะ
ลักษณะเดียวกันคือคล้ายๆกันนะคะอาจจะเป็นคนละเหตุการณ์แต่มันเหตุการณ์มันคล้ายๆกันนะคะเอาดูภาพแรกเลยค่ะคุณตุ๊ก มีแมวอยู่หนึ่งตัวค่ะนอนหมอบอยู่บนเก้าอี้ค่ะคุณตุ๊กลักษณะคือการหมอบดูฝั่งนี้ค่ะคุณตุ๊ก
เรามาดูฝั่งตรงข้ามกันนะคะอะไรที่
อะไรคือการหมอบคะ
การหมอบแล้วอยู่ข้างบนเหมือนกัน คุณตุ๊กว่าเป็นกบค่ะอยู่บนใบบัวค่ะ
ใช่ค่ะนอนหมอบค่ะแต่ว่าอยู่บนใบบัวเหมือนกันโอเคค่ะโยงเลยค่ะคุณตุ๊ก
ก็โยงเส้นมาหากันนะคะ เดี๋ยวนะลูก เด็กๆก็โยงเส้นมาหากันนะคะมันสัมพันธ์กันใช่ไหมคะครูผา
ใช่ค่ะ
เด็กๆใช้ดินสอนะลูกที่สำคัญเด็กๆใช้ดินสอนะคะ
คนละเหตุการณ์คนละภาพแต่คล้ายๆกัน
แต่เหมือนใช่
ต่อไปมาดูค่ะบ้านหลังนี้ค่ะคุณตุ๊กมีควายอยู่หนึ่งตัวแอบอยู่ข้างบ้านค่ะ
อยู่ข้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแอบอยู่ด้านข้างของบ้านดูซิอะไรที่มีการแอบอยู่บ้างคะ
เดี๋ยวมาดูข้างหลังอะไร นี่เลยค่ะสุนัขค่ะแอบอยู่ข้างต้นไม้ค่ะ
ใช่ค่ะคนละภาพแต่เหตุการณ์คล้ายกันนะคะ
แล้วก็โยงมาหากันเลยเห็นไหมคะตำแหน่ง
ต่อไปดูตำแหน่งต่อไปนะคะ กิ้งก่าค่ะคุณตุ๊ก
กำลังเด
กำลังไต่บนิก้อนหินไต่ขึ้นก้อนหินค่ะคุณตุ๊กอะไรเอ่ย
น อะไรที่ไต่ไปข้างหน้าเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะไต่ขึ้นข้างบนเหมือนกัน
รถหรือเปล่าคะคุณผาขับเคลื่อนไปข้างหน้าค่ะ
ใช่ค่ะลักษณะคืออันนี้ก็คือไต่ขึ้นบนก้อนหินอันนี้ก็คือรถยนต์กำลังขับขึ้นบนสะพานนะคะเอง
ใช่
โยงเลยค่ะ
ปึ๊บมาเลย
ภาพต่อไปค่ะสุนัขค่ะอยู่ในบ้านของเขา
โอ้อันนี้ง่ายมากค่ะคนค่ะอยู่ในเต
คนก็อยู่เต็นท์ข็องเขาโอเคค่ะอยู่ด้านในนะคะตำแหน่งคือด้านใน
นท์ค่ะ
ต่อไปนะคะลักษณะคือเด็กกำลังกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางค่ะคุณตุ๊กกระโดดจ้ำกระโดด
กระโดดเหมือนลูกบอลนะคะข้าง
เป็นการจ้ำเหมือนกันกระโดดเหมือนกันนะคะ
ขวางต้นไม้ ใช่ ก็ลากมาเลยค่ะ แค่นี้เอง
แค่นี้เองเห็นไหมคะเหตุการณ์ดูคล้ายๆกัน
เหมือนง่ายนะคะแต่เด็กต้องสังเกตให้ดีนะคะอันเนี้ย
ใช่ค่ะสังเกตดีๆนะคะว่าลักษณะเขาเป็นภาพคนละเหตุการณ์นะคะแต่ว่ามันคล้ายๆกันนะคะ
ใช่ ที่สำคัญเสร็จแล้วชื่อนะคะอย่าลืมเด็กหญิงเด็กชาย
ชื่อนามสกุลชั้นให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ
ชั้นนะคะ
กิจกรรมถัดไปกันค่ะหน้า 24 ค่ะคุณตุ๊กเขาว่าไงคะ
ลากเส้นโยงภาพที่มีลักษณะเดียวกันให้สัมพันธ์กันคล้ายๆหน้าเมื่อกี้เลยค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะเป็นคนละภาพแต่เหตุการณ์คล้ายๆกันนะคะลักษณะเดียวกันพูดง่ายๆดูภาพแรกค่ะม้าค่ะกำลังโดดข้ามเครื่องกีดขวางค่ะ
ด้านหลังคือคนค่ะกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางเหมือนกันเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนจากม้าเป็นคนแค่นั้นเองตรงกัน
โยงมาเลยเด็กๆใช้ดินสอนะคะ
ต่อไปค่ะคนค่ะกำลังเอื้อมหยิบกระปุกคุกกี้ค่ะคุณตุ๊ก
อยากจะได้กระปุกอยู่สูงใช่ไหมเอื้อมหยิบใช่ไหมคะนี่ค่ะหมาสุนัขตัวนี้สุนัขตัวนี้
ใช่ค่ะ ก็จะกินเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่อยู่สูงกันเขาก็เอื้อมหยิบเหมือนกันนะคะลักษณะเดียวกันนะคะ
ต่อไปเด็กคนนี้ค่ะกำลังกระโดดลงว่ายน้ำค่ะคุณตุ๊ก
โอ้กบเลยค่ะกระโดดจากใบบัวลงไปในน้ำเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะกระโดดลงนะคะ สุดท้ายค่ะแมวค่ะกำลังวิ่งไปข้างหน้าค่ะไม่รู้วิ่งไล่อะไรนะคะไปข้างหน้าเลยค่ะ
นี่เลยค่ะภาพสุดท้ายหมีก็วิ่งข้างหน้าวิ่งหนีค่ะวิ่งหนี
อันนี้วิ่งไล่อันนี้วิ่งหนีโอเคค่ะ
วิ่งหนี แต่วิ่งไปข้างหน้าเหมือนกันนะคะ
เด็กๆทำได้ไหมคะ
เห็นไหมคะง่ายมากและสิ่งสำคัญชื่อ
ง่ายมาก ชื่อนามสกุลชั้นนะคะให้เรียบร้อย
เขียนให้สวยนะคะเด็กๆครูตุ๊กกับครูผาขอย้ำว่าเขียนให้สวยตัวผอมๆไม่อ้วนไม่ใหญ่นะคะ
เด็กๆเสร็จแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวไปดูกิจกรรมต่อไปกันค่ะ ดูกิจกรรมต่อไปกันนะคะ ดูหน้าที่ 25 เลยค่ะเด็กๆเขาบอกว่าตัดภาพไม้บรรทัดจากด้านล่างมาวัดภาพดินสอและเครื่องมือต่างๆนะคะและเขียนคำตอบให้ถูกต้องค่ะเห็นไหมคะมีดินสอกี่แท่งคะคุณตุ๊ก
1 2 3 4 5 แท่ง
1 2 3 4 5 นะเป็นอุปกรณ์ในการที่ใช้เขียนหนังสือนะคะเด็กๆแต่ลายจะสวยมากเลยลายไม่เหมือนกันไม้บรรทัดจะอยู่ด้านไหนคะ
ด้านล่างค่ะ
ด้านล่างเด็กๆก็ทำไมคะ
เขาให้ ตัดออกมานะคะให้เป็นไม้บรรทัดนะคะตัดเป็นไม้บรรทัดออกมานะคะ
ตัดไม้บรรทัดมาวัดดินสอกันนะคะว่ายาวเท่าไหร่
เมื่อตัดแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะเห็นไหมคะ เราตัดออกมาคราวนี้เดี๋ยวเรามาวัดดินสอกันค่ะ
มาดูเด็กๆมาดูที่ดินสอแท่งแรกค่ะลายตรงธรรมดานะคะคุณตุ๊กวัดเลยค่ะ
เราเริ่มจากมุมเห็นไหมคะมุมเห็นไหมคะมุม
ไม้บรรทัดวัดที่ปลายดินสอเลยนะ
เห็นไหมคะเริ่มจากปลายแหลมถึงเลขอะไรคะดินสอสุดที่เลขอะไรคะครูคะ
โอ้ย ได้ 4ค่ะ
เลข4แสดงว่าดินสอยาว4ใช่ไหมคะนักเรียนช่องนี้ก็เขียนเลข4 ลงไป
ค่ะ เด็กๆก็เขียนเลข4ลงไปเลย ได้แล้วค่ะคุณตุ๊ก
ต่อไปมาดูแท่งที่2เอ๊ะทำไมดูน้อยจังครูผา
สั้นจัง <laughs> ลายสตรอเบอรี่สั้นมากเลยคุณตุ๊ก
เราก็เริ่มจากหัวตรงนี้ได้เลยแหลมๆเห็นไหมคะ
ค่ะ
สิ้นสุดที่เลข
2 ค่ะ
แสดงว่าดินสอแท่งนี้ยาว
2ค่ะ
เราก็ใส่เลข2นะคะ
เด็กๆก็เขียนเลข2ให้สวยนะคะโค้งเฉียงแล้วก็นาบกับเส้นไปเป็นเลข2นะคะต่อไปค่ะยาวขึ้นมานิดนึงลายแอปเปิลค่ะคุณตุ๊ก
ต่อไปแท่งที่ 3 เราจิ้มตรงปลายดินสอเลย เลข
3ค่ะ
เลข 3เราก็ใส่เลข
3ค่ะ อ้าวต่อไปค่ะคุณอุ้ยนี่ยาวจังเลย
อ๋อ โอ้ ย ไม้บรรทัดเราจะพอไหมเนี่ย
ใช่แล้วลายวงกลมค่ะคุณตุ๊กยาวมากเลย
เราจิ้มที่ปลายดินสอเริ่มจากปลายดินสอโอ้โหพอดีเลยค่ะครูผา
พอดีเป๊ะเลยค่ะเลขสุดท้ายเลข6ค่ะคุณตุ๊ก
ใส่เลข6เลยค่ะดินสอยาว6นะคะ
เด็กๆก็เขียนเลข6เลย
ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วก็วางที่เดิมจิ้มที่ปลายแหลมๆถึงเลข
สุดท้ายค่ะ 5ค่ะคุณตุ๊ก
เพราะฉะนั้นดินสอแท่งนี้ยาว5ก็ใส่เลข5เลยนะคะ
มาสรุปกันค่ะคุณตุ๊กแท่งแรกได้
4ค่ะ
แท่งที่ 2
2นิ้วค่ะ
แท่งที่ 3
3 นิ้วค่ะ
แท่งที่ 4
6 นิ้ว
แท่งที่5
5นิ้วค่ะเห็นไหมแค่นี้เอง
เด็กๆทำได้ไหมคะต้องระบายสีไหม
ไม่ต้องค่ะเพราะเขาไม่ได้สั่งนะคะและที่สำคัญนะคะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนะคะที่สำคัญนะคะชื่อนะคะชื่อนามสกุลและชั้นนะคะที่สำคัญนะคะ
ไม่ต้อง ให้เต็มบรรทัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆคะเด็กๆทำได้ไหมคะถ้าทำแล้วต้องทำไงคะคุณตุ๊ก
ถ่ายรูปส่งให้ครูตุ๊กและครูผาดูด้วยนะคะเพื่อความถูกต้องเราจะตรวจการบ้านนะคะ
ใช่ค่ะถ้างั้นวันนี้ครูผากับครูตุ๊กขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้านะคะว่าครูผากับครูตุ๊กจะไปสอนอะไรนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ